เรื่องนี้ไปดูโฉมหน้าจอมงับที่งับตรง งับดวงกล่องดวงใจกันเลย
ผมนายดำรงชูเมืองครับ อาสาสมัครกู้ภัยฉะเชิงเทราเขตบางปะกงได้รับแจ้งงูเหลือมขนาดใหญ่ โผล่มาจากส้วมแล้วงับอวัยวะเพศเจ้าของบ้าน
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงจากข่าวดังที่มีงูโผล่ออกมาจากโถส้วมมาฉกกัดอวัยวะเพศของเจ้าของบ้านครับมีการนำเสนอข่าวคนที่โดนงูกัดมากมายแต่วันนี้เราจะเสนอเรื่องของไอ้ตัวต้นเหตุที่มันกัดเขาว่ามันเป็นยังไง นี่ครับ พอเขาเอาคนไปแล้วเขาก็จับตัวมันไว้มันก็ไม่ยอมออกครับ
โอ้พี่จะให้ผมออกไงอ่ะตัวผมใหญ่อ่ะมันติดคอห่าน
แล้วตอนขึ้นมาทำไมแกไม่คิด
ก็ผมก็คิดว่าจะขึ้นมาฉกแป๊บเดียวแล้วกลับลงไปอ่ะพี่ก็ปล่อยผมเด้ผมจะได้กลับ
จะปล่อยได้ยังไงเราแกกัดเขาจนคนทั้งประเทศเนี่ยไม่กล้าเข้าส้วมแล้วเนี่ยจะปล่อยแกไปได้ยังไง
เอาแล้วจะให้ทำไงอ่ะ
ไม่ออกใช่ไหมแกไม่ออกใช่ไหมนี่เลยเอาน้ำราดเลยตัวแกจะได้ลื่นๆดึงออกมาได้ไงเนี่ยเออ เอาลาดเข้าไปลาดเข้าไป
โอ้พี่ไม่ออกหรอกตัวผมใหญ่ปล่อยผมหนีไปเหอะ
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยในเมื่อแกไม่ยอมออกใช่ไหมงั้นงัดส้วมมันเลย
โอ้โหพี่ทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้
ไม่ได้ทำเป็นเรื่องใหญ่ก็แกน่ะกัดคนจนตกใจไปทั้งประเทศแล้วมันเป็นเรื่องใหญ่อยู่แล้วเอางัดออกมาเลยงัดออกมาเลยนั่นหลุดแล้วหลุดแล้ว
โอ้โหพี่เอาจริงเหรอ
งัดส้วมแล้ว ก็ยังไม่ออกออกไม่ได้อยู่ดี
ผมบอกแล้วไง ผมน่ะตัวใหญ่พี่ปล่อยผมกลับลงไปเหอะ
ไม่ได้ถ้าออกมาไม่ได้นะก็ลากมันออกมาทั้งคอห่านเลย
เอางั้นเลยเหรอโอ้พี่นึกสภาพตัวผมมีโถส้วมอยู่กลางลำตัวมันน่าเกลียดนะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับงูเหลือมตัวเบ้อเร่อเลยครับเอาออกมาไม่ได้ครับต้องหิ้วออกมาทั้งโถส้วมอย่างนี้แหละครับดูครับมันขดเข้าไปในคอห่านจนล็อกติดอยู่กับคอห่านเลยอู้แล้วจะทำยังไงอะถึงจะเอาออกมาได้ นี่ครับก็ต้องทุบคอห่านล่ะครับ ตรงที่ใหญ่ที่สุดของมันคือตรงที่ติดคอห่านอยู่นี่แหละครับ เอาทุบทุบทุบออกได้ไหมยังไม่ได้ทุบอีกทุบอีก ทุบอีก นั่นแหละครับอือหือเอาแล้วนี่เคาะออกมาแล้วครับ โอ้โห ดูสิครับงูซุปตาตัวเนี้ยทั้งใหญ่ทั้งยาวแค่ไหนทุกคนตกใจที่มันกัดของคนแต่ดูตัวจริงๆของมันสิครับทั้งใหญ่ทั้งยาวอุ้ยบุญเหลือเกินที่คนโดนกัดเนี่ยมันรอดมาได้โอ้โห ใหญ่ขนาดนี้มันไม่ได้งับแต่อวัยวะเพศได้นะครับมันงับทั้งตัวคนยังได้เลย
โอ้ยน่ากลัว พี่อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะพาผมไปอาบน้ำก่อนได้มะผมเหม็นน่ะ
ยังจะเหม็นอีกแล้วเข้าไปทำไมในส้วมไปเข้าป่า
อาบหน่อยไม่ได้เหรอเหม็นน่ะ
ไม่ต้องอะ แกลงไปเลยลงไปเลยดูสิใหญ่ขนาดลงถุงนี่ยังเกือบไม่ได้เลยเนี่ยโอ้โหใหญ่จริงๆขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
พยายามดึงงูออกมาจากคอห่านงูขนาดใหญ่และยาวมากไม่สามารถดึงออกมาได้ทุบโถส้วม
พี่งูคุยได้เลยนะว่าเราใหญ่จริงดูซิใหญ่ครับส้วมเลย
ขอขอบคุณคุณดำรงชูเมืองเจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยสมาคมสงเคราะห์การกุศลฉะเชิงเทราเรื่องงู